สวัสดีสุผู้สุคนมื้อนี้มีเมนูมาฝากมาต้อนนะครับ หลังจากกินข้าวแล้วนะครับขาดบ่ได้นะครับ อาหารว่างช่วงนี้ก็ผลไม้หลากไม้หลายหลายพี่น้องนะครับ บักม่วงบักม่วง ก็มีบักม่วงบักขามบักหมูเนาะ บักหุ่งนะครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆกินบักข้าวกับบักม่วงนะครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็มา กินข้าวกับบักม่วงกันว่าแซ่บๆแต่อันนี้เป็นบักม่วงอ่าโชคอนันต์นะครับก็จะมีน้ำดอกไม้โชคอนันต์มื้อนี้ก็ได้โชคนั้นมานะครับ แบบ ก็แซ่บๆนะครับ เป็นรสชาติอีกคนละอย่างนะครับเบิ่งลองมึงพี่น้อง อืมอืมอืม อืม อืม หวานคนละแบบ ที่ว่ามะม่วงหน่อยมันก็มีเนาะ มะม่วงหน่อย มามายัดโบกกันใส่ข้าวเหนียวนะครับ แต่น้อยเดี๋ยวนี้ก็หายาก กินง่ายลื่นคอ <laughs> อืม อืม หวานคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นว่ามันแก่นั่นก็มะม่วงหยังก็หวานเบิดผมว่า รากไม้ถ้าแม่นว่าบ่ถ้าบ่แก่หรือว่าบ่สุกแรงก็สิเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าสุกแรงนี่อู้สุดยอดหวานเนาะอันนี้ก็ ถ้าแก่ ก็สุกเต็มที่ก็หวานกันนะเอ้ยข้าวปุ้นเฮ็ดหยังอยู่นี่โอ้ยผู้หนึ่งกินข้าวผู้หนึ่งน่ะมาอันนี้นี่นี่อัน ท่านผู้ชมเพิ่น <laughs> ข้าวปุ้นน้อย อุ้ยมาสั่นขนใส่พร้อมบาดนี้ จั่งใดข้าวปุ้นเออ <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้อง โชคอันนั้น พอดีไปพ้อมะม่วงน้อยอยู่ อยู่วัดนาเริง แต่ท่านแก่นะครับเนาะท่านสุก อืม อืมแซ่บพะโล้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเพิ่นอยากนำ เอาปุ่นอยากนำกินบ่ได้ละ มะม่วงกินบ่ได้หำ อืม โอ้ อืม คักขนาดพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับบักม่วงแม่นผู้เฒ่า <laughs> ก็เพิ่นผู้เฒ่า <laughs> พ่อใหญ่โจนะครับในมื้อนี้อั่นมีเอ่อมารีวิวกินข้าวกับบักม่วงสุกนะครับ เพิ่นว่าโอ๊ย ถ่ายหยังถ่ายกับบักม่วงก็ เห็นหมู่เพิ่นก็ถ่ายอาหารหลายอย่างเนาะอันนี้ก็บ่ค่อยมีคนมารีวิวนะครับเนาะเพิ่นคนบางคนเพิ่นก็มักกินข้าวกับบักม่วงหรือว่าอาหารของหวานนะครับผมก็เลยมารีวิวก่อนกินข้าวกับบักม่วงสุกโคกอันนั้นนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามผอ.โจนะครับ อ่า วิทยาศักดิ์นะครับคนมักพระนะครับเป็นเฟซส่วนตัวนะครับก็เลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการ รับชมนะครับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามผอ.โจครับสวัสดีครับ